ทุกคนดูจ่าเห็ดนะคะ เมื่อวานนี้เห็นไหมคะว่าเต็มตะกร้าจนล้นนะคะ พอเขาละลายนะคะ น้ำแข็งละลายเขาก็จะเหลือหน่อยนึง เขาก็จะยุบลงนะคะ ทุกคนเห็นไหมคะ นี่จ้ะ น้ำแข็งละลายแล้วจ้ะ มาเดี๋ยวนิงพาตัดขาเห็ดจ้ะ สวัสดีจ้าทุกคนมาจ้ะนี่นิงพาตัดขาเห็ดขายจ้ะนี่เห็ดดอกสวยๆนะคะ ดอกสวยๆใหญ่ๆเลยจ้า เห็ดแข็งนะคะ ทุกคนเห็ดแข็ง นี่ เห็ดแข็งจ้า ดอกใหญ่ๆสวยๆ อืม คือเห็ดช่วงนี้ก็จะเป็นน้ำแข็งเป็นเห็ดแข็งไปแล้วนะคะ ทุกคนก็ ก็อันนี้นะคะ ทุกคนเขาก็จะละลายก็จะเป็นเหมือนเดิมนะคะ ใครที่ถามว่าเห็ดละลายแล้วเป็นยังไงเหมือนเดิมนะคะ เห็ดอันนี้เขาจะไม่ฝ่อนะคะ ทุกคน เขาจะปกติเหมือนเดิมเหมือนเดิมทุกอย่างนะคะ นี่จ้ะเห็ด สวยเหมือนเดิมกินได้เหมือนเดิม รสชาติเหมือนเดิม ไม่เปลี่ยนแปลงจ้ะ นี่คือเสน่ห์ของเห็ดดำนะคะ ทุกคนเห็ดดำนี่คือเขามีเสน่ห์ตรงที่ว่าเขาอยู่ได้กับความหนาวนะคะ นี่คือเสน่ห์ของเห็ดดำเลยนะคะ ไปจ้ะหนิงพาตัดขาเห็ดกันจ้ะวันนี้ เดี๋ยวหนิงจะตัดขาเห็ดให้ลูกค้านะคะ ทุกคน ไปชมกันจ้า ทำความสะอาดเห็ด นี่นะคะ เห็ดที่ เห็ดแข็งนะคะ ที่เขาละลายแล้วนะคะ ทุกคน ก็จะเป็นเห็ดปกตินะคะ จะไม่มีฝ่อไม่มีอะไรนะคะ เห็ดนี้เขาจะอยู่ได้กับ กับความไอ้นี่จ้ะกับน้ำแข็ง เห็ดนี้มหัศจรรย์มาก เขาจะอยู่กับน้ำแข็งได้จ้ะหนิงไปเก็บเห็ดแข็งมานะคะ ทุกคนขอบอกว่าป่าสวยมากนี่จ้ะหนิงก็จะตัดขานะคะ ทุกคนหนิงจะตัดขาให้ลูกค้านะคะ ตอนตอนนี้หนิงก็ยังเก็บลูกค้าเห็ดยังไม่หมดนะคะ ทุกคน บอกเลยว่า ปีนี้ เดี๋ยว ปีนี้เก็บลูกค้าเห็ดยังไม่หมดเลยจ้ะหนาวมาแล้วจ้ะ นี่ ตัดขาเห็ดให้ลูกค้าก่อน ดอกใหญ่ๆจ้ะทุกคนดอกใหญ่ๆสวยๆอืม ดอกเห็ดหนิงนะคะ รีบนะคะ ทุกคนหนิงรีบรีบเพราะว่าหนิงเก็บลูกค้ายังไม่หมดเลยจ้ะ หนาวแล้วจ้ะ นี่ ช่วงช่วงไอ้นี่ก็จะเก็บเห็ดที่เห็นหนิงเก็บเห็ดมาเยอะๆเยอะๆนะคะ ทุกคน บางคนก็สงสัยว่าเก็บไปเยอะแยะทำไมจะกินหมดหรออะไรอย่างนี้นะคะ ทุกคนคือหนิงเก็บขายนะคะ บอกไว้ตรงนี้เลยนะคะ ว่าหนิงเก็บมาเท่าไหร่ก็ไม่พอนะคะ เพราะว่าหนิงเก็บขายหนิงมีลูกค้าจ้ะหนิงเก็บขายจนจนเข้าป่าไม่ได้เลยนะคะ ดอกสวยๆเห็นไหมคะเวลาเขาละลายเขาก็สวยเหมือนเดิมปกติ นี่ สวยเหมือนเดิมปกติจ้ะทุกคน เก็บเห็ดขายสนุกมาก ป่าก็สวยเห็ดก็สวย เป็นอะไรที่แบบว่ามีความสุขนะคะ มีความสุขที่ได้เข้าป่า เดินชมบรรยากาศชมวิวในป่า สวยนะคะเห็ดเห็ดบ้านหนิงนี่เห็ดนี้จะออกเยอะเยอะมาก ไปเดินไปตรงไหนก็มีแต่เห็ด เห็ดเนี่ยเห็ดเห็ดดำเนี่ยจะจะเยอะเยอะ การที่เห็ดออกเขาน่าจะออกตามสภาพป่าเนาะ จะ ตามสภาพป่า แต่ว่าสภาพป่าบ้านหนิงน่ะเห็ดดำออกเยอะ เนี่ย เห็ดผึ้งหวานก็ออกเหมือนกัน ถ้าปีไหนออกเยอะก็เยอะ ขอบอกว่าปีนี้ เห็ดหนังไก่นะไม่ได้เก็บเลยนะคะทุกคน คือรีบมากแล้วก็หลายๆอย่าง เห็ดหนังไก่บ้านเต็มป่าไม่ได้เก็บ ไม่มีเวลาไปเก็บจ้ะ ดูเห็ดเห็ดดอกใหญ่สวยนะคะช่วงนี้จะเป็นดอกใหญ่ๆสวยๆจ้ะ ทำความสะอาดนี่ไม่ได้ยากเลยตัดตัดขาตัดขา ตัดขาตัดขา คือเห็ดมันสวยอยู่แล้วนะคะเราไม่ต้องทำอะไรมากนะคะแค่มาตัด ตัดขาตัดรากเขาออกนิดนึง สวยมาก ยังกระดอกไม้ ดอกใหญ่ๆสวยๆ แค่ตัดรากเขาออกนิดเดียวนะคะทุกคนไม่ได้ทำความสะอาดยากนะคะเห็ด เห็ดเขาดอกใหญ่ แป๊บเดียวเต็มถัง อดอกใหญ่ๆ คือเห็ดในป่ามันเยอะเนาะ สำหรับป่านิ้งนะ เห็ดในป่ามันเยอะแล้วทีนี้นิ้งก็ สามารถเลือกได้เนาะนิ้งก็ไปเลือกเก็บเอาดอกใหญ่ๆจ้ะนี่ ถ้าดอกเล็กๆดูแล้วเราก็ดูพิจารณาเอานะคะถ้าดอกเล็กๆดูแล้วขามันยาวหรือว่ามันสวยอย่างเงี้ย หนิงก็เก็บเหมือนกันนะคะ เนี่ยเหมือนอย่างเงี้ย เขาดอกเล็กก็จริงแต่ว่าแต่ว่าเขาสวย คือเราก็ดู <laughs> ดูสภาพนะคะ พูดง่ายๆก็เราก็ดูสภาพสินค้านะคะ เราก็ไปเลือกเอาเลือกเอาคุณภาพออกมาจ้ะ แต่ถ้าเป็นดอกเล็กๆที่แบบว่า ถึงจะออกเยอะหนิงก็ไม่เก็บนะคะมันเสียเวลาดอกเล็กๆที่แบบว่า ไม่ค่อยสวยนะจ๊ะหนิงก็ เดินผ่านจ้ะมันเสียเวลาจ้ะทุกคน นี่เรา เห็ดเรามันเยอะเราเลือกได้เราก็ไปเลือกเอาดอก ดอกสวยๆดอก ใหญ่ๆไปนะคะทุกคน ดอกแบบนี้ก็โอเค บอกเลยว่าเก็บเห็ดยังไม่หมดป่าเลยทุกคนหนาวมาแล้วไม่ได้เข้าป่าแล้วทีนี้ เดี๋ยวหนิงจะพาเข้าป่าจน จนจะเข้าป่าไม่ได้นะคะทุกคน แต่ว่า หิมะก็เริ่มลงแล้วจ้ะ ว้ายต้องตัดใจแล้วนะคะทุกคน ทำใจไม่ได้เลยไม่ได้เข้าป่า ต้องรอปีหน้านะคะทุกคน ดอกใหญ่ๆสวยๆ คือเห็ดนี้นะคะทุกคน แข็งก็เก็บได้นะคะ เอาออกเวลามาละลายเขาก็เป็นปกตินะคะ เป็นปกติเหมือนเดิมเลยคือ มหัศจรรย์มากนะคะเห็ดนี้ ซึ่งหนิงมีลูกค้าเพราะว่า ไอ้นี่นะคะทุกคนช่วงนี้เป็นช่วงที่แบบว่าไม่มีใครเข้าป่าแล้วนะคะ แต่ว่าหนิงยังเข้าได้นะคะทุกคนหนิงก็เลยไปเก็บ <laughs> หนิงไปเก็บลูกค้าก็ ชอบซื้อเหมือนกันนะคะทุกคนเพราะว่า เพราะว่าเขาซื้อกับเราเขาได้เห็ดสดเนาะถ้าไปซื้อตลาดก็ เป็นเห็ดดองเห็ดนานแล้วอะไรอย่างนี้นะคะทุกคนพอเขามาซื้อกับหนิงนะคะเขาก็ได้เห็ดสดนะคะทุกคน มันเป็นช่วง ช่วงไอ้นี่ช่วงหนาวเนาะ ไม่มีใครเข้าป่าแล้วนะจ๊ะ มันก็เป็นโอกาสของหนิงพอดีหนิงเข้าป่าได้นะคะถ้า ความหนาวนี้ไม่ได้เป็นอุปสรรคเหมือนกันนะคะสำหรับหนิงหนิงมีเสื้อผ้า นี่อันนี้ยังมีน้ำแข็งอยู่เห็นไหมคะนี่ นี่จ้ะ เดี๋ยวเขาก็ละลายนะคะ เราตัดไปเลย นิงมีเสื้อผ้ามีรองเท้ามีอะไรสำหรับความหนาวหมดเลยนะคะ ก็ความหนาวก็จะไม่ได้เป็นอุปสรรคอะไรสำหรับนิงนะคะ ในการเข้าป่า แต่ถามว่าหนาวไหมหนาวนะคะ บอกเลยว่าหนาวหนาวมากด้วย แต่ว่าเราก็มีเสื้อผ้ามี มีอุปกรณ์ในการ แบบว่าความอุ่นของเรานะคะ ใส่เสื้อผ้าอุ่นๆ เข้าป่าช่วงนี้ เห็นไหมเวลานิงถ่ายคลิปถ่ายอะไรนะคะนิงเหมือนจะ ถ้าเป็นช่วงนี้นะคะ เหมือนจะแบบว่าอวบๆนะคะ ทุกคนเพราะว่านิงใส่เสื้อผ้าหลายชั้น แล้วก็ใส่เสื้อผ้า แบบกันหนาวนะเนาะ นี่สวย แบบใส่เสื้อผ้ากันหนาวนะจ๊ะมันก็เลยดูเหมือนโอ้ยเวลาถ่ายรูปออกมา อวบอัน แบบว่าเสื้อผ้ามันไอ้นี่นะจ๊ะ มันก็จะไม่เหมือนหน้าร้อน คือเราใส่เสื้อผ้าเราก็ใส่ตามสภาพอากาศเนาะ ยุ้มมา ใส่เสื้อผ้าตามสภาพอากาศ พออากาศเย็นๆหน่อยนะจะสังเกตดูว่า เวลาถ่ายรูปถ่ายอะไรเนี่ยโหอวบมาก ทางมาไว้ตรงนี้ จ้ะนิงก็นี่แหละ เก็บเห็ดมาก็ มาตัดขาที่บ้าน สนุกอยู่ในป่าสนุกมาก สนุกมากบอกเลย ก็ตัดขาแบบนี้แหละจ้ะทุกคน ตัดไปเรื่อยๆ จนกว่าจะหมด หนิงรีบรีบรีบนะคะทุกคนเดี๋ยวลูกค้ามารับ มารับของหนิงก็มาถ่ายให้ดูเนาะว่า เห็ดน้ำแข็งมันเป็นยังไงนะคะ เห็ดน้ำแข็งเวลามันละลายมันก็ปกตินะคะ ละลายก็ปกติสวยงาม ปกติจ้ะ ช่วงเก็บนี่แบบว่า จะไอ้นี่มากเลยนะคะทุกคนเห็ดน้ำแข็งคือ เขาเก็บเนาะเวลาหนิงโยนใส่ตะกร้า <laughs> จะดังป๊อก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 นะคะทุกคนเหมือนน้ำแข็งเขากระทบกันนะจ๊ะ นี่แล้วเขาก็จะเต็มถังเร็วมากเก็บ เก็บเห็ดแข็งนะคะทุกคน จะได้เวลาน้อยมากนะคะทุกคนเพราะว่าเขาเต็มตะกร้าเร็วมากนะคะพออันนี้เนาะเขาเป็นน้ำแข็งเนาะ เหมือนกับว่าพื้นที่เขา เขาต้องการพื้นที่เยอะนะจ๊ะ พอไอ้นี่นะคะทุกคน พอมาละลายนะคะมันก็จะยุบลงนะคะทุกคนเพราะว่ามันเป็นน้ำเนาะเวลามันละลายก็จะยุบลงจะเห็ด อย่างที่นิงถ่ายให้ดูนะคะ เวลาเก็บนี่มันมาก แต่ถ้าดึงขาถ้าถ้าเขาติดไม้ติดอะไรนี่คือขาหักเลยนะคะถ้าเป็นเห็ดน้ำแข็งเนาะ แต่ส่วนมากก็ได้ขามาเยอะอยู่จ้ะได้ขามา ก็ไม่ค่อยหักเยอะ นี่อันนี้เขาเป็นน้ำแข็งอยู่เลย มันก็จะขูดอันนี้ออก สวยหนิงนะขายเห็ด เห็ดนี้นะหนิงขาย ขายจนหิมะตกทุกปี ทุกปีจนเข้าป่าไม่ได้นะคะ หนิงขายจน จนไอ้นี่เลยจ้ะจนเข้าป่าไม่ได้เลยจ้ะ ก็จะได้เห็นหนิงเก็บเห็ดแบบว่า ได้เห็นหนิงเก็บเห็ดเรื่อยๆเนาะเห็ดเก็บเห็ดแข็งเห็ดอะไรไปเรื่อยๆนะคะทุกคน ก็จะได้เห็น คลิปนะคะทุกคน เก็บไปจ้ะทุกคน เนาะ แต่ว่าถ้าไม่ได้เก็บเห็ดขายหนิงก็ชอบเข้าป่าอยู่แล้วนะคะหนิงชอบไปเดินเล่นในป่า มันมันมีความสุขมัน มันบอกไม่ถูกอ่ะป่ามันสวยป่าสวยนะคะทุกคนหนิงชอบไปเดินเล่น แต่ส่วนมากก็ มีออเดอร์ ด้วย คือเรื่องของเรื่องเราไปเล่นป่าแล้วนะคะทุกคนแล้วมันก็ มันก็มีเห็ดเนาะในป่าแล้วเราก็มีลูกค้านะจ๊ะทุกคนหนิงก็เลย เออดีกว่าเรา ไปเล่นเฉยๆนะคะทุกคนมันก็ดีมันได้กำไรมานี่มีที่สำคัญมันมีลูกค้านี่แหละจ้ะ มันก็เลยทำให้เราแบบเออ ไหนๆก็ไปแล้วอะไรอย่างนี้นะคะทุกคนไหนๆก็เราก็ไปแล้วเพราะว่า ต่อให้ไม่มี ไม่มีอะไรเราก็ไปป่าอยู่แล้วนะคะเราชอบไปเดินป่าเดินเล่นป่า ก็เออได้กำไรมา ได้ลูกค้ามาได้กำไรมา จ้ะ ก็ตัดขาเห็ดไปเรื่อยๆแบบนี้นะคะทุกคนนี่ ตัดไปตัดไปนะคะ <laughs> ตัดไป เดี๋ยววันนี้น่ะ รอดูว่าจะได้กี่ทาง แต่ลูกค้าน่ะจะมารับก่อน คนแรกมาก่อนสองครั้ง แล้วก็คนต่อไปก็ตามมา หนิงต้องตัด ตัดให้คนแรกเข้ามาก่อน สวยๆจ้ะเห็ด เห็ดสวย เข้าป่าช่วงหน้าหนาวนี่ก็ ระวังนะคะทุกคน มันก็จะเข้าป่าที่แบบว่าอันนี้ ดอกสวยๆใหญ่ๆ เก็บเห็ดยังไม่หมดป่าเลยทุกคนบางป่านี่คือยังไม่ได้เข้าเลยนะคะ หนาวมาแล้วอ่ะ เสียดายเสียดายเห็ด เสียดายเห็ดมาก มีอยู่หลายป่าเลยนะคะทุกคนที่หนิงยังไม่ได้เข้า ปีนี้เวลา ไม่ทันจริงๆปีนี้ มีหลายป่าที่หนิงยังไม่ได้เข้าไป ป่า ที่หนิงเคยไปเก็บนะจ๊ะ นี่นะคะทุกคนหนิงก็จะตัดขาเห็ดไปเรื่อยๆนะคะทุกคนเดี๋ยวหนิงจะให้ดูนะคะว่า ว่าวันนี้ ได้กี่ถังนะจ๊ะว่าล็อตนี้เราเก็บขายเห็ด มาเราได้กี่ถังนะคะทุกคน เดี๋ยวหนิงจะ ให้ดูตอนท้ายคลิปนะคะทุกคนเพราะว่าหนิงก็ก็ค่อนข้างรีบนะคะหนิงก็ตัดให้ดูแบบว่า เป็นไอ้นี่ ตัวอย่างให้ดูเนาะว่าหนิงเก็บเห็ดมาหนิงเก็บมา ก็มาทำความสะอาดแบบนี้อะไรอย่างนี้นะคะ ทุกคน นี่จ้ะ นี่นะคะ เดี๋ยวมารอเรามารอดูท้ายคลิปกันนะคะ ทุกคนนี่จ้ะ นี่จ้ะทุกคนเห็ดแข็งสวยๆนะคะหนิงก็ ทำความสะอาดแล้วเรียบร้อยจ้าได้หกถังจ้ะทุกคน นี่นะคะ เดี๋ยวลูกค้ามารับนะคะ ทุกคน รอลูกค้ามารับจ้าวันนี้ ก็ เลือกแล้วนะคะ ทุกคนก็หนิงก็เลือกเอาแบบสวยๆเลยนะคะ ขายหกถังจ้าวันนี้ นี่จ้าเดี๋ยวรอลูกค้ามารับนะคะ ทุกคนหนิงทำความสะอาดแป๊บเดียวนะคะหกถัง นี่ รอเปิดร้านจ้า หกถังจ้าวันนี้หกถัง ขายจะขาย